ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกอะไร ช่างแม่งเถอะ
เอียงน้องเติ้ลสายหลอนใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ผมสายร้อนครับ ปลูกป่ากันนะครับ ทดแทนพ่อ <laughs> เจ็บเชิบ ยาวไป ยาวไป โย่
ลูกนี้ต้องให้โรนัลโด โอ้โหโมงแล้วมือโกปัดได้ฮะ ชนคานเด้งออกมา ไอหานั้นวิ่งไม่ออกมาแบบผมก็เลยเตะเข้าเลย บักเดิน
ใกล้ถึงที่โล่งแล้ว ใกล้แล้ว
คำว่าหาก
เออปลูกไปแล้วต้นหนึ่ง
เธอพื้นที่ใด สำคัญ
บ่มีหยังมาพังทลายสอง
แม่นบ่ แม่นบ่
ปลูกกันแม่งทั่วป่า จบ